สวัสดีค่ะ เมย์ เทย์เลอร์ค่ะ หัวข้อในวันนี้ก็คือเส้นทางของการเป็นเศรษฐีเงินล้าน ซึ่งเป็นจุดเรียกได้ว่าจุด เริ่มต้นเป็น mindset อันดับแรกเลยค่ะถ้าว่าคุณต้องการจะ เป็นเศรษฐีเงินล้านทำเงิน 7 หลักต่อปี ก็คือการเปลี่ยนจาก consumer เป็น producer ก็คือเปลี่ยนจากผู้บริโภคไม่ว่าจะเป็น คอนเทนต์เนื้อหาในรูปแบบต่างๆนะคะมาเป็นผู้ผลิต ซึ่งก็มีข้อดีหลายอย่างหลายอย่างก็คือการเป็น authority ก็คือเรียกว่าได้ว่าเป็นคนที่มีความสามารถในสาขานั้นๆ ในแขนงนั้นๆ หรือว่าตลาดนั้นๆที่คุณเลือก แล้วก็เรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเถอะ แล้วก็ authority ก็คือเพิ่มความน่าเชื่อถือว่าคุณมีความรู้ความสามารถในหัวข้อนั้นๆที่คุณสอน แล้วก็ทำให้กลายพอคุณถ่ายทอดเนื้อหา ให้ข้อมูลต่างๆ แล้วก็ทำให้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในตลาดนั้นๆ แล้วก็เป็นการสร้าง community เป็นการสร้างฐานลูกค้าคนติดตามที่ดี แล้วก็พอมีคนรู้จัก มีคนติดตาม มีชื่อเสียงในตลาดที่คุณเลือก แล้วก็ คุณก็จะสามารถที่จะทำเงินหรือว่า monetize ทำเงินได้ แล้วก็ในที่สุดก็จะเป็นเศรษฐีเงินล้าน ซึ่งถ้าสังเกตให้ดีๆ คนที่เป็นเศรษฐีเงินล้าน เกือบ เรียกได้ว่ามากกว่า 90% ที่มีเจ้าของก็คือเป็นเจ้าของธุรกิจ มีธุรกิจของตัวเองว่างั้นเถอะ ก็จะมีส่วนน้อยมากที่เจอก็คือคนที่ทำงาน ก็ทำงานประจำแล้วก็เก็บเงิน เก็บเงินแล้วก็ไป ลงทุนในเรื่องของหุ้นก็จะมีบางส่วนหรือว่าเก็บเงินแล้วก็ ไปลงทุนธุรกิจทั้งออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ แต่ว่าจะมีส่วนน้อยเพราะว่าเงินเดือนเนี่ย ถ้าคนส่วนใหญ่ก็เงินเดือนไม่พอใช้อยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็ พอเงินเดือนไม่พอใช้อยู่แล้ว แล้วก็จะเอาเงินเก็บมาจากไหนใช่ไหมก็เป็นส่วนน้อยที่ คนที่ทำงานประจำเนี่ย สามารถที่จะเก็บเงินได้แล้วก็ไปลงทุนไปซื้อหุ้นแบบนี้ แต่ว่าการซื้อหุ้นเนี่ยก็มีอยู่2อย่างก็คือ มีเงินไปลงทุนเยอะๆ แล้วก็ได้ผลตอบแทนเยอะๆ ซึ่งอย่างที่บอกก็เป็นไปได้น้อยมาก ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีมรดกตกทอด ไม่ได้มีสมบัติเก่ามา แล้วก็พึ่งพาแต่เงินอย่างเดียว อีกวิธีหนึ่งก็คือรอให้หุ้นขึ้น คนรอได้ 10 ปี 20 ปี ซึ่งมีวิธีที่ดีกว่านั้นก็คือการสร้างฐานลูกค้าในการทำธุรกิจออนไลน์นั่นเอง วันนี้ก็ จริงๆแล้วการเป็นโปรดิวเซอร์หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจก็เป็นเจ้าของธุรกิจได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ แต่ว่าในวันนี้จะพูดถึงธุรกิจออนไลน์ เพราะว่าเป็นประสบการณ์ ตรงประสบการณ์ส่วนตัวของเมย์โดยตรงอะค่ะ ก็ type of content ก็ประเภทของ content ก็มี หลากหลายรูปแบบด้วยกัน ก็เป็นวิธีที่ตัวเองทดลองมาใช้แล้วทั้งหมดนะคะจะบอกว่าอันไหนที่ใช้ได้ผลมากที่สุด ก็ติดตามจนถึงท้ายวิดีโอคลิปนี้แล้วกัน อันแรกก็คือการเขียนบล็อก การเขียนบล็อกเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องบอกว่ารู้ว่าวิธีการทำเว็บไซต์ยังไงไปจ้างคนทำเว็บไซต์ไม่ใช่ แต่ว่าอาศัย แพลตฟอร์มของคนอื่น อย่างที่เมย์เขียนบล็อกภาษาไทยก็ที่เว็บไซต์ Read a Write ก็จริงๆก็มีเว็บไซต์ของตัวเอง แต่ว่ายังไม่ได้ทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราว ก็ที่เริ่มก็คือเริ่มจากเว็บไซต์ Read a Write ก็แบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจ KDP ธุรกิจสมุดโน้ตคือว่าคุณเพิ่งจะ ค้นหากันเจอก็ยินดีต้อนรับ ถ้าเกิดว่าสนใจธุรกิจในการขายพวก planner notebook diary ก็มี วิดีโอประมาณ 100 กว่าคลิปนะคะก็ลองหาดู นี่การเขียนบล็อกอย่างที่บอกว่าแต่ละคนเนี่ยเวลาคนอย่างที่คนโปรดิวเซอร์อย่างแต่ละคนเนี่ยก็จะมีวิธีการถ่ายทอดข้อมูลไม่เหมือนกัน แล้วก็คนที่รับฟังคนติดตาม ก็มีวิธีการเรียนรู้ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำก็คือ ทุกๆวิธีที่จะแนะนำในวันนี้ แต่ว่าให้ทำทีละอย่างไม่ใช่แบบ ภายในอาทิตย์จะต้องให้ทำทั้งหมด 7 วิธีไม่ใช่นะคะค่อยๆทำไป ก็ใช้เวลาค่ะ ทีนี้การเขียนบล็อกเขียนบล็อกถ้าเกิดว่าไม่ถนัดการเขียนอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้ Google Docs ก็ Google Drive Google Docs ก็ใช้วิธี speech to text ก็คือพูด เมย์ก็เคยใช้บ่อยนะก็คือพูดไปที่ Google Docs แล้วก็จะเปลี่ยนจากคำพูดเป็นตัวหนังสือ ซึ่งมีหลายภาษาให้เลือกรวมทั้งภาษาไทยด้วยก็ลองใช้ดูเพราะว่าเมย์ใช้แล้วก็แบบรู้สึกประหลาดใจที่ ใช้ได้ฟรีแล้วก็ค่อนข้างจะ ตรงตัวเวลาเขาเปลี่ยนจากเสียงเป็นตัวหนังสือเนี่ย แต่ว่าคุณจะต้องพูดให้ชัดนะคะ ถ้าพูดไม่ชัดก็เขาก็จะสะกดได้ Google จะสะกดได้ไม่ถูกต้องนั่นเอง ที่ที่สองก็คือการทำวิดีโอ ทีนี้พอทำวิดีโอส่วนใหญ่ก็บอกว่าโอ้ยกลัวมากไม่อยากแบบจะเอาหน้าไปใส่ในวิดีโอเลยไม่มีความมั่นใจ ส่วนตัวแล้ววิดีโอของเมย์ที่เริ่มทำเกือบ 2 ปีก็ไม่เห็นหน้าไปเขาเรียกว่าเป็น faceless video ก็เป็นรูปของแบบของ tutorial ถ้าเกิดว่าคุณไม่มั่นใจไม่จำเป็นจะต้องเอาหน้าไปใส่ในวิดีโอนะคะ เป็นแบบ faceless เป็น tutorial ได้ แต่ว่าขอฝากนิดนึงเวลาคุณใช้ โปรไฟล์รูปที่ YouTube ก็ใส่รูปตัวเอง เพราะว่าเป็นการสร้าง personal branding ก็คือเป็นการสร้างแบรนด์ของตัวเองว่างั้นเถอะแล้วอีกวิธีนึงในกรณีที่คุณมีความมั่นใจตัวเองอย่างตัวอย่างวิดีโอคลิปนี้ก็เมย์ก็บอก ใช้โทรศัพท์ iPhone ธรรมดา แล้วก็อัดรูปอัด ตอนพูดเนี่ยก็คือพูดเข้าให้หน้ากล้องว่างั้นเถอะ แล้วก็การทำวิดีโอก็ส่วนใหญ่จะเหมาะเกี่ยวกับการใช้การ train tutorial สมมติว่าสอนคนใช้ซอฟต์แวร์ Photoshop แล้วก็จะทำให้ดูว่าไปตรงนั้นคลิกตรงนี้คลิกตรงนั้นนะ ก็เหมาะกับรูปแบบนี้แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คืออย่างอันนี้เมย์ก็จะแบบร่างหัวข้อที่จะพูดแล้วก็พูดเกี่ยวกับหน้ากล้องแบบนี้ก็มี 2 วิธี แล้วก็วิธีที่ 3 ก็คือการเขียนหนังสือ การเขียนหนังสือเนี่ยเพราะว่าคนเขียนน่ะนักเขียนน่ะก็จะได้รับความ ว่าน่าเชื่อถือว่าเป็นนักเขียนนะ โดยเฉพาะนักเขียนหนังสือ non fiction หนังสือให้ความรู้เนี่ย เห็นคำว่า author เนี่ยมันก็มาจาก authority ก็คือคนเขาจะให้ความยกย่องความนับถือนั่นเองว่าเป็นนักเขียน เพราะว่าการเป็นนักเขียนก็ไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ง่าย ๆ แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้อย่างเมย์ก็เขียนนิยายมา 10 เล่มแล้วนามปากกาดวงดุษณี แล้วก็ หนังสือ non fiction หนังสือให้ความรู้ก็มีอยู่หลายเล่มนะ4-5 เล่ม แล้วก็ใช้นามปากกาเมเทเลอร์ ก็มีเกิดว่าคุณสนใจในเรื่องของการเขียนไม่มีคอร์สฟรีและไม่ฟรีสอนค่ะการตลาด สอนการตลาดสำหรับนักเขียนนิยายแต่ว่าสามารถที่จะปรับไปปรับปรุงก็คือเปลี่ยนแปลงประยุกต์ไปใช้กับการเขียนให้ความรู้ได้ แล้วทีนี้วิธีที่ 4 ก็คือการสร้างคอนเทนต์ในการเสนอคอร์สฟรี ในคอร์สฟรีเนี่ยก็ทำได้หลายอย่างนะคะ ทีนี้ทาง Udemy ลองดูคอร์สฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ ลองอัปโหลดวิดีโอที่ Udemy เสร็จแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้ YouTube ก็คุณใช้ YouTube แล้วก็ทำเป็นคอร์สก็คือคนจะต้องมี landing page ก่อน landing page ก็คือทำเป็นหน้า ให้เขาไปสมัคร สมมติว่าเขาสมัครผ่านปุ๊บผ่านคุณปุ๊บเนี่ยคุณอาจจะใส่มีลิงก์ให้บอกว่าไปที่ลิงก์นี้ไปเรียนนี้ แล้วก็หน้าอาจจะเป็นแค่หน้าเดียว แล้วก็คุณก็ เพิ่มลิงก์ที่ YouTube นะคะแล้วให้เขาไปเรียน แล้ว ถ้าจะใช้วิธีนี้คุณจะต้องมี landing page ก่อน แล้วก็จะต้องรู้ว่าทำยังไง แล้วก็จะต้องอัปโหลดวิดีโอที่ YouTube เพราะว่าต้องใช้ลิงก์นั้นไปใส่ landing page อีกทีหวังว่าคงจะไม่งง ก็ถ้าสนใจไงก็ลองดูนะคะวิธีการทำ landing page ก็แนะนำที่เมย์ใช้อยู่ก็คือ Groove Funnels ลิงก์จะอยู่ใน description ใต้วิดีโอคลิปนี้ค่ะ วิธีที่5ก็คือทำพอดแคสต์อันนี้วิธีนี้สนุกสนานมากก็คือตอนแรกที่เมย์เริ่มทำเนี่ย ก็ตอนทำวิดีโอคลิปนี้ รู้สึกว่าจะมีอยู่ 11 episode ที่อัปโหลดไปแล้วก็มีคนดาวน์โหลดเกือบ 1,000 ทีเดียว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆ ก็คือตอนทำพอดแคสต์ไม่คิดว่าแบบ ก็คือไม่คิดว่าจะทำจริงจัง ก็คิดว่าแบบอยากรู้ว่าคนอื่นเขาทำพอดแคสต์ยังไงสงสัย ก็ง่ายมากนะคะ แค่อัดเสียงคลิปก็จะมี voice memo ที่ iPhone ก็จะมีแอปฟรี แล้วก็อัดเสียงอัดเสียงแล้วก็อัปโหลดไปที่ Google Drive Google Drive เสร็จแล้วเราก็ใช้ SoundCloud App แล้วก็เลือกวิดีโอที่เรา อัปโหลดที่ Google Drive เนี่ยก็เพิ่มอยู่ใน SoundCloud แล้วก็ แชร์ลิงก์ ไปให้กับแฟนๆ แค่นี้เองแบบง่ายมาก ถ้าก็มี SoundCloud ก็จะมีฟรีนะคะถ้าเป็นแบบฟรีเนี่ยคุณจะตั้งเวลาไม่ได้ แล้วก็สามารถที่จะอัปโหลดได้ไม่เกิน 3 ชั่วโมงอะค่ะ ก็เป็นแบบฟรีแล้วแบบไม่ฟรีก็ได้ไม่จำกัดจำนวน แล้วก็ สามารถที่จะตั้งเวลาได้ด้วยค่ะ ก็จ่ายประมาณไม่จ่ายไป100เหรียญนิวซีแลนด์ตอนนี้โปรโมชั่น100เหรียญนิวซีแลนด์ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทต่อปีค่ะ ก็เกิดว่าคุณถนัดในการ ทำพอดคาสต์หรือการวิทยุก็ เชิญลองทำดูนะคะแบบทำง่ายมากก็อย่างที่บอกแค่ บันทึกเสียง ที่ voice app เนี่ยที่ Android คิดว่าคงจะมีเหมือนกันที่ฟรีเนี่ย เสร็จแล้วก็อัปโหลดไปที่ Google Drive Google Drive เสร็จแล้วก็ไป ดาวน์โหลดที่ไปติดตั้งแอป SoundCloud แล้วก็เลือกไฟล์แค่นั้นเอง แล้วก็มีลิงก์มาให้ แล้วก็แชร์กับ คนที่คุณติดตามค่ะ นี่ก็สนุกสนานนะทำพอดคาสต์อย่างที่บอกไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำจริงจังคิดว่าทำเล่นๆ ก็ไม่แน่ใจว่าคนไทยเขาฟังกันไหมแบบรายการวิทยุก็ทำเล่นๆ ก็ตอนนี้มีอยู่ 11 episode มียอดดาวน์โหลดอยู่เกือบ 1,000 ก็มีหลายประเทศมากนะคะก็ลองเช็คดูก็ส่วนใหญ่ก็มีจากเมืองไทย แล้วก็มีอเมริการู้สึกมีอิตาลี นอร์เวย์ ลาว อิรักด้วย มีหลายประเทศด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยเกิดว่าคุณยังไม่เคยฟังมันก็ลิงก์พอดคาสต์จะอยู่ใน description ใต้วิดีโอคลิปนี้ แล้วก็ มีวิธีที่ 6 ก็คือ Facebook ก็แบ่งเป็น 2 อย่างก็คือ การสร้างแฟนเพจก็เหมือนกับการสร้างแบรนด์ของตัวเองอะค่ะ ถ้ามีข้อดีตรงที่สมมติว่าคุณอัปโหลด YouTube วิดีโอหรือว่าเขียนพอดคาสต์เขียน blog post หรือว่าทำพอดคาสต์คุณก็ copy link นะแล้วก็มาแชร์มาแบ่งปันกับคนที่ติดตามที่แฟนเพจของตัวเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบธุรกิจนะคะ เพราะว่าธุรกิจนี้สามารถที่จะโปรโมทสินค้าได้ แต่ว่าถ้าคุณมีเพจ personal ส่วนบุคคลเนี่ยFacebook เขาจะไม่อนุญาตให้โปรโมทสินค้านะคะ ก็อาจจะมีคำถาม เอ๊ะทำไมแบบเห็นคนอื่นเขาทำแบบว่าขายสินค้ากันแบบได้เป็นเงินเป็นกอบเป็นกำมันก็ไม่เห็นจะเป็นไรก็ตามข้อกำหนดของFacebook เขาไม่อนุญาตให้โปรโมทสินค้าจากเพจส่วนบุคคลนะคะ การที่คนอื่นทำได้ก็ไม่ได้หมายความว่า คุณจะทำได้ ไม่ได้หมายความว่าแบบทำได้แบบอย่างถูกต้อง ก็อยากแนะนำให้ทำอะไรถูกต้อง เพราะว่าถ้าเกิดว่า Facebook เห็นว่าคุณใช้เพจ personal เพจส่วนตัวแล้วโปรโมทสินค้าก็วันนี้คืนนี้ก็อาจจะปิด account มาก็ที่ลงแรงมาก็สูญเปล่าโดยเปล่าประโยชน์ว่านั่นเองว่างั้นเถอะ ก็อย่างที่บอก อย่างที่ชอบ Facebook แฟนเพจก็สำหรับธุรกิจเนี่ย ก็คือเวลาที่คุณโพสต์เขียนโพสต์เนี่ยคนที่ติดตามสามารถที่จะแชร์โพสต์คุณได้อย่างของเมย์นี่เวลาเขียนโพสต์ไปก็เกือบทุกโพสต์ที่มีคนแชร์ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เสียสละเวลาแชร์โพสต์ของเมย์ก็แนะนำให้แชร์สิ่งที่มีเขียนโพสต์ที่มีประโยชน์นะคะที่เป็นประโยชน์กับคนติดตามเขาจะได้แบบ แบ่งปันกับคนอื่นว่างั้นเถอะ ก็แล้วก็วิธีที่ 7 ก็คือยังอยู่ที่ Facebook แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มนะคะการสร้าง Facebook กลุ่มเนี่ย ก็คือเปิดก็ฟรีนะ Facebook ธุรกิจฟรี Facebook กลุ่ม Facebook ก็ฟรีเหมือนกันก็ให้คนที่เขาติดตามเป็นตลาดของคุณสมมติว่าตลาดคุณสำหรับการใช้ Photoshop ในการดีไซน์สินค้า Print on Demand ก็จะเปิดกลุ่มออกมาแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณทำ YouTube โดยตรง description ก็คงควรจะมีลิงก์แบบว่าถ้าเกิดติดตาม ถ้าเกิดว่าชอบเนื้อหาที่แบ่งปันก็อย่าลืมติดตามที่กลุ่ม ฟรีกลุ่มนี้คลิกตรงนี้แล้วก็เขาก็จะไปติดตามที่กลุ่มแล้วก็แต่ว่าจะต้องใช้เวลาในการอนุมัติค่ะก็จะมีให้เซตนะคะว่าแบบให้พอมีคนร่วมกลุ่มให้ร่วมกลุ่มโดยอัตโนมัติหรือว่ามีการอนุมัติ แล้วก็อาจจะมีการถามคำถามตอนที่เขาขอร่วมกลุ่มจะมีถามคำถามเพื่อเก็บข้อมูลเพื่อการตลาดทีนี้ก็ไม่ได้ทำนะคะก็หวังว่า เร็วๆนี้ก็จะทำอยู่เหมือนกันก็คือมีการถามคำถามเขาจะได้เก็บข้อมูลรวบรวมไว้ แล้วก็ ข้อดีของกลุ่มอย่างที่ จะสมมติว่าเป็นโพสต์เดียวกันเนี่ย สังเกตว่าบางทีเนี่ยเวลา โพสต์ที่แฟนเพจกับโพสต์ที่กลุ่มโพสต์เดียวกันเนี่ยที่กลุ่มจะมีคนติดตามอ่านมากกว่าที่แฟนเพจนะคะแต่ก็ต้องแนะนำให้ทำทั้งสองอย่างถ้าเป็นโพสต์อะไรที่คิดว่ามีประโยชน์เพราะว่าอย่างที่บอกถ้าเป็น Facebook Fanpage สำหรับธุรกิจ คนติดตามสามารถที่จะแชร์สามารถที่จะแบ่งปันโพสต์คนได้แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มซึ่งเป็นกลุ่มปิดเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะ ติดตามไม่สามารถที่จะแชร์แบ่งปันได้ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นโบนัสละกันเพิ่งคิดได้เพราะว่าตอนที่ร่างก็ไม่ได้คิดก็ไม่คิดหัวข้อนี้ไม่ออกก็คือก็ยังอยู่ที่ Facebook อยู่ก็เป็นโบนัสก็คือ Facebook Live อันนี้เมย์เพิ่งจะมาเริ่มทำ Facebook Live ค่ะก็ตอนแรก ก็ยังไม่ค่อยมีความมั่นใจตัวเองที่จะทำบอกว่าวิดีโอแบบให้เห็นหน้าแบบนี้ก็สังเกตว่าวิดีโอของเมย์100 กว่าคลิปก็เป็น faceless มองไม่เห็นหน้าทั้งหมดแล้วก็เพิ่งจะมีความมั่นใจในตัวเองมาเถอะก็มาทำ Facebook Live ก็สนุกสนานบางทีก็แบบมีการแจ้งกับแฟนบอกว่าวันนั้นวันนี้จะ Facebook Live บางทีก็จะบอกว่าอีกครึ่งชั่วโมงอีก2 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ก็ ไม่ได้อยู่เมืองไทยก็เวลาก็ต่างกันนะเกิดว่าคุณอยู่เมืองไทยก็แนะนำให้แจ้งให้คนติดตามทราบอย่างน้อย 24 ชั่วโมงอะค่ะก็ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อยู่เมืองไทยอยู่ประเทศอื่นเวลาอาจจะต่างกันก็แล้วแต่ความสะดวกเพราะว่าอย่างของเมย์เนี่ยเวลาทำ Facebook Live ก็จะไม่ลบอะค่ะนอกจากกรณีที่เป็นบางกรณีที่ บอกว่าให้มาติดตาม ถ้าไม่มาติดตาม Facebook Live ก็จะลบ เพราะว่าเนื้อหาเนี่ยอาจจะให้สำหรับนักเรียนที่จ่ายเงิน ก็จะมีบางกรณีก็มีแค่ครั้งสองครั้ง ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Facebook Live แล้วก็จะไม่มีการลบวิดีโอค่ะ ก็ recap นิดนึงก็วิดีโอคลิปนี้เกิดว่าคุณสนใจยังไงแนะนำให้ดู รอบแรกไปก่อนนะคะ เพื่อให้ทำความเข้าใจ หัวข้อหลักๆก็ พอรอบที่ 2 ก็มาจดโน้ตทีนี้ขอ recap ว่า ประเภทของเนื้อหาที่แนะนำก็จะมี 7 อย่างด้วยกันบวกกับโบนัสก็คือ Facebook Live ก็คืออันแรกก็คือการเขียนบล็อก เขียนบล็อกก็คือคนเขาก็ จะติดตามอ่านเวลา แต่ว่าขอเสริมนิดนึงสำหรับบล็อกเนี่ยให้ รู้หลัก SEO ด้วยนะคะ ย่อมาจาก Search Engine Optimization สมมติว่าเขาค้นหาที่ Google คำว่า ออกแบบสินค้า Print on Demand สินค้า POD ด้วย Photoshop เสร็จบล็อกของคุณก็จะปรากฏผลหน้าแรก ข้อดีของการใช้แพลตฟอร์มคนอื่นอย่าง Read a Write เนี่ย เวลาก็คือ Google เขาจะให้ความสำคัญ เพราะว่าเว็บไซต์ของเขาเนี่ยมีการอัปเดตตลอดเวลาค่ะ อย่างที่บอกว่าเกิดว่าคุณสนใจเรื่องของ SEO ก็ให้ศึกษาเพิ่มเติม เพราะว่าอันนี้ก็ เป็นคร่าวๆเฉยๆ ไม่ได้ลงรายละเอียด ไม่ได้พูดรายละเอียดอะไรเพิ่มเติม เจาะลึกมากนักก็ อย่างแรกก็คือการเขียนบล็อก อย่างที่ 2 การทำ YouTube วิดีโออะค่ะ ก็มีทั้งแบบที่ให้พูดหน้ากล้องแบบนี้ แล้วก็แบบ faceless ก็คือไม่เห็นหน้าคนพูด แล้วแต่ความสะดวก แล้วแต่ความมั่นใจคนอาจจะเหมือนเมย์ก็คือเริ่มจากไม่เห็นหน้าก่อน เสร็จแล้วพอมีความมั่นใจก็มาทำวิดีโอแบบนี้ด้วย วิธีที่ 3 คือการเขียนหนังสือให้ความรู้ วิธีที่ 4 ก็คือการเสนอคอร์สฟรีเหมือนกับว่าเป็นการทดลอง อันนี้ในกรณีที่คุณจะต้องการขายคอร์สออนไลน์ทีหลังอะค่ะ เพื่อให้คนที่ติดตามเขา มาดูเป็นตัวอย่างจะได้ดูเป็นแนวทางว่าสไตล์การสอนของคุณเป็นแบบนี้นะ วิธีที่5ก็คือการทำพอดคาสต์คือรายการวิทยุ แล้วก็วิธีที่ 6 ก็คือการทำ Facebook Fanpage วิธีที่ 7 การทำ Facebook Group แล้วก็โบนัสก็คือ Facebook Live ทุกอย่างที่พูดมาก็คือฟรีหมดทุกอย่างนะคะ อย่างที่บอกก็ของเมย์นี่ก็จะเน้นคนที่มีงบน้อย คนที่ไม่มีงบ คนที่ไม่ต้องการความเสี่ยงก็คือเริ่มธุรกิจออนไลน์ด้วยเงิน0 บาท ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องมีเว็บไซต์ของตัวเอง ไม่ต้องมี support ยกเว้นถ้าเกิดว่าคุณจะขายคอร์สออนไลน์ก็จะต้องมี support แล้วก็ สามารถที่จะทำเงิน 7 หลักได้แน่นอน เกิดว่าคุณเปลี่ยน mindset จาก consumer เป็น producer ก็คือจากการ แบบอ่านหนังสือของคนอื่น ฟังรายการวิทยุของคนอื่น ดู YouTube ของคนอื่น เรียนคอร์สฟรีของคนอื่น ก็เปลี่ยนมาเป็นผู้ผลิต ก็คือเปลี่ยนจาก ฝั่งคน consumer จากผู้บริโภคมาเป็นผู้ผลิตนั่นเอง ซึ่งก็เศรษฐีเงินล้านส่วนใหญ่เขาก็เนี่ยค่ะเป็นผู้ผลิต ก็เป็นส่วนน้อยที่ร่ำรวยมาด้วยจากการเป็นมนุษย์เงินเดือน จากการทำเงิน full time แล้วก็เก็บเงินได้ ไปซื้อหุ้นอะไรก็จะมีส่วนน้อยค่ะอย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น ส่วนใหญ่ก็จะมีธุรกิจของตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจนั่นเอง ก็ถ้าเกิดว่าวิดีโอคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมคลิก thumb up คลิกไลค์แล้วก็อย่าลืม คลิก subscribe แล้วก็แชร์อะไรได้ตามสบายเลยนะคะ แล้วก็คือวิดีโอของเมย์ YouTube ทุกคลิปสามารถที่จะแชร์ได้ตามสบายเลยค่ะ ก็ copy link แล้วก็แชร์ไปทาง Facebook หรือว่าคุณมีblog post ก็แชร์ไปที่บล็อกของคุณได้ ก็หวังว่าวิดีโอคลิปนี้จะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณสนใจ เกี่ยวกับ ชีวิตจริงของนักธุรกิจออนไลน์ที่ทำเงินได้จริง มีชีวิตที่มีความอิสระทางด้านการเงินและเวลาก็แนะนำให้ติดตามที่กลุ่ม Facebook กลุ่มฟรีของเมย์ค่ะ แล้วก็ค้นหาตรงแฮชแท็กคำว่าชีวิตจริงของนักธุรกิจออนไลน์ ซึ่งเป็นหัวข้อที่ได้รับความสนใจมากที่สุดก็คือหลายๆคนแบบคนส่วนใหญ่ก็อยากจะรู้ใช่ไหมว่า คนที่เขาทำ ธุรกิจได้ 7 หลักต่อปีจากธุรกิจออนไลน์มีชีวิตยังไง ก็เหมือนกับที่คุณเคยได้ฟังมาก็คือไปนั่งเล่นคาเฟ่อะไร ไปเล่น จิบกาแฟไปก็ได้เงินแล้ว อย่างเมื่อกี้ก็เมย์เพิ่งกลับมา ก็พี่สาวเที่ยวจากโอ๊กแลนด์ก็แวะไปเที่ยวที่แฮมิลตันการ์เดนส์ก็เมืองที่มีอยู่ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวไม่เยอะก็ไปนั่ง ทานอาหารกลางวันเป็น afternoon tea ไปนั่งจิบกาแฟแล้วก็นั่งทานของหวานแล้วก็ริมแม่น้ำที่ Hamilton Gardens แล้วก็เช็คอีเมลว่าอ๋อเขาจ่ายค่าคอมมิชชั่นมาให้280 US อ่ะอ๋อ ดีจังมาเที่ยวก็ได้เงินแล้วก็ชีวิต ก็เหมือนกับที่ คุณอาจจะเคยฟังมาว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จจาก การทำธุรกิจออนไลน์มีชีวิตยังไงก็แบบนั้นเขาก็คือเป็นจริงก็ไม่ได้บางคนก็คิดว่าการทำธุรกิจออนไลน์ไม่เป็น scam ไม่ใช่นะคะ ก็คือทำเงินได้จริง แต่ว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ก็ไม่จะมาถึงจุดนี้ได้ก็พยายามก็ไม่ ก็คือจุดประสงค์ก็คือคุณสมบัติหลักของคนที่ทำเงิน7หลัก ต่อปีก็คือต้องไม่ยอมแพ้ก็คือ จนกว่าจะทำเงินได้ก็ลองทดลองไปเรื่อยๆ ก็คือไม่หมดความพยายามนั่นเอง ก็ขอให้พรให้ทุกคนประสบความสำเร็จจากธุรกิจออนไลน์ทำเงิน7เป็นหลัก ต่อปี แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามเมย์ทาง YouTube แล้วก็มีที่ฟรีเยอะมากนะคะมี อย่างที่บอกก็ที่แนะนำมา 7-8 วิธีเนี่ยในวันนี้ก็ของเมย์มีหมดครบมีครบหมดนะคะ มีบล็อก มีวิดีโอ มีหนังสือแจกฟรี ทั้งมีฟรีและไม่มีมีคอร์สออนไลน์ ทั้งมีและไม่ฟรี มีพอดแคสต์ มี Facebook Fanpage กลุ่ม Facebook แล้วก็ Facebook Live ด้วยขอขอบคุณทุกคนมาก ๆ ค่ะที่ติดตามเอาไว้เหมือนในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้เมย์ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ